หลังกำแพงศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนศรัทธา ซ่อนความลับมืดดำที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย หญิงสาวผู้กล้าหาญก้าวเข้ามาเพียงลำพัง เพื่อค้นหาความจริงที่อาจพลิกชะตาทั้งชีวิต แต่เมื่อความลับเริ่มถูกเปิดเผย เธอกลับพบว่าคนที่ไว้ใจที่สุดอาจไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป หลังกำแพงศักดิ์สิทธิ์ที่สูงตระหง่าน ซ่อนความลับที่ไม่มีใครอยากพูดถึง หญิงสาวผู้กล้าหาญ ก้าวผ่านประตูวัดด้วยหัวใจที่สั่นไหว ลมเย็นพัดผ่านต้นโพ ใบไม้สั่นเหมือนเสียงเตือนจากสิ่งที่มองไม่เห็น เธอเดินบนทางหินเก่า เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังสะท้อนก้องไปทั่ว แสงไฟสลัวจากโคมแขวน ทำให้เงาของเธอทอดยาวเหมือนใครบางคนกำลังติดตาม กลิ่นธูปผสมกลิ่นอับของห้องโถงเก่า ทำให้เธอรู้สึกหนักในอก เสียงสวดมนต์เบาๆจากห้องด้านใน ดังไม่เป็นจังหวะเหมือนเสียงมนุษย์ เธอผลักบานประตูไม้ เสียงเอียดอาร์ตทำให้หัวใจเต้นแรง ภายในห้องมีพระหลายรูปนั่งล้อมวง สายตาทุกคู่จ้องมาที่เธอราวกับรู้ตัวตลอดเวลา ตรงกลางห้อง มีหีบไม้เก่าเปิดอยู่เล็กน้อย ภายในหีบ ไม่ใช่พระไตรปิฎกไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นกองเงินสด ปึกหนาๆวางเรียงเหมือนกำแพงที่สร้างจากความโลภ หญิงสาวหายใจติดขัด กลิ่นเหงื่อเย็นของเธอปะปนกับกลิ่นธูปที่ไม่ช้าช้า เสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหลัง ทุ้มต่ำและเย็นเยียบ เจ้ามาที่นี่เพื่อเปิดเผยความจริงใช่หรือไม่ เธอหันกลับช้าๆ แสงสลัวเผยให้เห็นใบหน้าที่เธอไม่คาดคิดว่าจะเจอในที่แห่งนี้ ใบหน้าที่เธอเห็น ไม่ใช่พระในวัด ไม่ใช่ผู้ศรัทธาธรรมดา แต่เป็นเจ้าอาวาส ผู้คนทั้งหมู่บ้านเคารพและศรัทธา สายตาของท่านเย็นชา แต่ริมฝีปากกลับยกยิ้มที่ทำให้ขนลุก หญิงสาวก้าวถอย ฝ่าเท้าเย็นเฉียบเหมือนเหยียบลงบนหินน้ำแข็ง เสียงเจ้าอาวาสดังต่อ ที่นี่คือกำแพงแห่งศรัทธา ใครก็ตามที่ก้าวล้ำเข้ามาต้องแลกบางสิ่ง เธอกลืนน้ำลายฝืดคอ หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก สายตาของพระที่นั่งล้อมวง ไม่มีแววเมตตา ไม่มีแววสงสาร แต่เต็มไปด้วยความลับที่ปกปิด และความกลัวที่จะถูกเปิดเผย หญิงสาวรวบรวมความกล้า ฉันมาเพื่อความจริง เสียงเธอสั่นแต่ชัดเจน เจ้าอาวาสหัวเราะเบา เสียงหัวเราะนั้นก้องสะท้อนในห้องเก่า เหมือนเสียงโซ่ตรวนกระทบกัน ไฟจากตะเกียงแกว่งไหว เงาของพระทั้งหมดทาบทับลงบนพื้น เหมือนกำแพงมนุษย์ที่กักขังเธอไว้ เธอหันไปมองหาทางออก แต่ประตูไม้ที่ผลักเข้ามา กลับปิดแน่นเองอย่างไร้ผู้แตะต้อง เสียงปังดังสะเทือน ทำให้เธอสะดุ้งและหายใจไม่ทั่วท้อง เธอก้าวถอยไปจนชนกับหีบไม้ กลิ่นธูปแรงขึ้นราวกับมีใครจงใจเผาให้หนาแน่น เหงื่อไหลลงขมับ ฝ่ามือเธอเปียกชื้นจนสั่น สายตาเจ้าอาวาสมองตรง แววตานั้นเต็มไปด้วยอำนาจและความลับที่ซ่อนอยู่ ความจริงที่เจ้าต้องการ เสียงของท่านชัดเจน ไม่ใช่ทุกคนที่มีสิทธิ์จะเห็น หญิงสาวกัดริมฝีปาก ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความดื้อรั้น เธอเอื้อมมือไปเปิดหีบกว้าง เสียงไม้เก่าแตกดังครืด ฝุ่นเก่าลอยฟุ้งขึ้นสู่แสงไฟ ภายในหีบ นอกจากกองเงินที่สูงเหมือนกำแพง ยังมีกระดาษสัญญาหนาเป็นปึก ชื่อชาวบ้าน ลายเซ็นมากมายที่ถูกบังคับให้เขียน แลกกับความเชื่อแลกกับชีวิต หญิงสาวชะงัก มือเธอสั่นจนแทบจับไม่อยู่ เสียงลมหายใจรอบห้องดังขึ้นพร้อมกัน ทุกคู่ตาจ้องเหมือนสัตว์นักล่าที่กำลังขังเหยื่อ เจ้าอาวาสก้าวเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้ากดลงบนไม้ดังชัดเจน ทุกย่างก้าวเหมือนกดลงบนหัวใจของเธอ เจ้ามีความกล้า เสียงท่านช้าและเย็น แต่ความกล้าในที่ที่ไม่ควรกล้าอาจหมายถึงจุดจบ หญิงสาวกำหมัดแน่น เลือดไหลซึมออกจากเล็บที่จิกเข้าฝ่ามือ ห้องทั้งห้องเหมือนหดแคบลง อากาศหนักอึ้งจนหายใจแทบไม่ออก และในขณะที่เธอกำลังคิดหาหนทาง เสียงกุญแจใหญ่หมุนดังมาจากด้านนอก บานประตูไม้สั่นสะเทือน ทุกสายตาหันไปมอง รวมทั้งหญิงสาวที่หัวใจเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม เสียงนั้นคือเสียงของใครบางคน ที่กำลังพยายามเข้ามาในห้องต้องห้ามนี้ บานประตูไม้ค่อยๆสั่นแรงขึ้น เสียงเหล็กเสียดสีกับกลอนดังครืดคราด เหมือนแรงจากภายนอกกำลังบังคับฝืนเข้ามา หญิงสาวเบิกตากว้าง หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนจะระเบิดออกมา สายตาเหลือบไปเห็นเจ้าอาวาส ที่ยังคงยืนอยู่ตรงกลางห้องอย่างมั่นคง พระทุกรูปเงียบ ไม่มีใครขยับ เหมือนทุกอย่างถูกวางแผนไว้แล้ว เสียงกุญแจหมุนครั้งสุดท้าย บานประตูเปิดออกช้าๆ ลมเย็นทะลักเข้ามาในห้อง ดับเปลวไฟจากตะเกียงจนสั่นไหว เงาร่างปรากฏขึ้นตรงทางเข้า เป็นชายหนุ่มในชุดชาวบ้านธรรมดา มือของเขากำไฟฉายแน่น แสงสว่างพุ่งเข้ามากระทบกับใบหน้าเจ้าอาวาส หญิงสาวสูดลมหายใจแรง เพราะรู้จักชายหนุ่มคนนั้นดี เขาคือพี่ชายของเธอ ผู้ที่หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อหลายเดือนก่อน สายตาของเธอพร่ามัวด้วยน้ำตา แต่ก็เต็มไปด้วยคำถาม ว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ พี่ชายเธอยกมือขึ้น สัญญาณให้น้องสาวอย่าเพิ่งเอ่ยอะไรออกมา น้ำเสียงเข้มดังสะท้อนทั่วห้อง ทุกสิ่งที่เจ้าทำมาขอตาได้เห็นหมดแล้ว เจ้าอาวาสไม่ขยับแม้แต่น้อย รอยยิ้มที่มุมปากยังคงอยู่ เหมือนคนที่ไม่ได้ตกใจเลยแม้แต่นิดเดียว หญิงสาวหันมองพี่ชาย แต่สิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอรู้สึกเย็นเยียบตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ที่ข้อมือของเขา มีสายลูกประคำรัดแน่น เป็นลูกประคำที่ใช้เฉพาะพระในวัดเท่านั้น เธอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เสียงหัวใจดังตึกตักไม่เป็นจังหวะ ลมหายใจถี่จนหน้าอกเจ็บ พี่ชายก้าวเข้ามา ดวงตาคมของเขาสบตากับเธอเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะหันไปมองเจ้าอาวาสด้วยแววตาเคารพ หญิงสาวก้าวถอยหลัง โลกทั้งใบเหมือนพลิกกลับด้าน ภาพในหัวตีกันยุ่งเหยิง นี่หมายความว่าอะไร เสียงเธอสั่นสะท้าน ทำไมพี่ถึง ยังไม่ทันที่คำพูดจะจบ เจ้าอาวาสเอ่ยขึ้นแทน คนที่เจ้ารักที่สุดเลือกเส้นทางของตนแล้ว เสียงหัวเราะเบาๆจากพระรอบห้องดังพร้อมกัน เหมือนเสียงก้องสะท้อนจากกำแพงหนา จนทำให้สติของเธอแทบหลุด หญิงสาวยืนนิ่ง หัวใจเธอเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความกลัว กลิ่นธูปที่หนาแน่นเหมือนจะปิดปากปิดจมูกทำให้เธอแทบจะหายใจไม่ออก เจ้าอาวาสก้าวเข้ามาใกล้ สายตาคมจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของเธอ น้ำเสียงราบเรียบแต่เย็นเยียบ ความจริงไม่ใช่ทุกคนที่พร้อมรับมัน แม้แต่เลือดเนื้อของเจ้าเอง เธอกำหมัดแน่น เสียงเล็บข่วนกับฝ่ามือดังแผ่ว หยดเลือดเล็กๆไหลลงสู่พื้นหิน สายตาของพี่ชายยังคงนิ่ง แต่ลึกๆในแววตา หญิงสาวมองเห็นบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ บางสิ่งที่ยังไม่ถูกเปิดเผย เจ้าอาวาสหันไปทางพระทั้งหมด ยกมือขึ้นช้าๆ เสียงสวดมนต์เริ่มดังขึ้นพร้อมกัน ท่วงทำนองนั้นต่ำและหนัก เหมือนบทสาปแช่งมากกว่าคำภาวนา พื้นห้องสั่นเบาๆ ฝุ่นเก่าจากเพดานร่วงลงมา ไฟในตะเกียงสั่นแรงเหมือนกำลังจะดับ หญิงสาวก้าวถอย หลังชนเข้ากับหีบไม้ที่เต็มไปด้วยเงินและสัญญา เสียงหัวใจเธอประสานกับเสียงสวดที่กดดัน สายตาพี่ชายจับจ้องมาที่เธอ เขาเหมือนอยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ริมฝีปากกลับปิดแน่น หญิงสาวรู้ทันที ว่าความจริงที่ซ่อนอยู่หลังกำแพงศักดิ์สิทธิ์ ยังมีมากกว่าที่เธอเห็นในหีบนั้น และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น อาจเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล พื้นยังคงสั่นสะเทือน เสียงสวดมนต์ดังหนาขึ้นเรื่อยๆ ทุกพยางค์เหมือนค้อนที่กระแทกลงบนหัวใจ หญิงสาวกำมือแน่น หยดเลือดแดงหยดลงบนพื้นหินเย็น เธอมองไปรอบห้อง ทุกสายตาจ้องกลับมาราวกับนักล่าที่กำลังบีบเหยื่อให้จนมุม พี่ชายยืนอยู่ตรงทางเข้า ไฟฉายในมือดับลงอย่างกระทันหัน ห้องทั้งห้องกลับเข้าสู่ความมืดสลัว เหลือเพียงแสงตะเกียงที่สั่นเหมือนใกล้จะดับ เธอพยายามเรียกชื่อเขา แต่เสียงเธอแผ่วราวกับลอยหายไปในควันธูป พี่ชายไม่ขยับไม่พูด มีเพียงสายตาที่วูบไหวเหมือนกำลังต่อสู้กับบางสิ่ง เจ้าอาวาสยกเสียงสวดนำ เสียงทุ้มต่ำทำให้พื้นห้องสั่นแรงยิ่งกว่าเดิม กลิ่นธูปหนาแน่นจนตาพร่า หญิงสาวรู้สึกเหมือนร่างกายหนักขึ้น เท้าเธอไม่สามารถก้าวออกไปไหนได้อีก ทันใดนั้น เจ้าอาวาสหยุดสวด บรรยากาศเงียบลงอย่างฉับพลัน ความเงียบหนาหนักจนได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเอง เจ้าคิดว่าเข้ามาเพื่อตามหาความจริง เสียงท่านก้องสะท้อน แต่ความจริงนั้นอาจเป็นสิ่งที่เจ้าไม่อาจรับได้ หญิงสาวกัดฟัน น้ำตาไหลซึมลงข้างแก้ม แต่สายตายังคงเต็มไปด้วยความกล้า เธอตะโกนตอบ ความจริงไม่ควรถูกขังอยู่ที่นี่ ทันใดนั้น พี่ชายก้าวออกมาจากเงามืด สายตาเขาเต็มไปด้วยความขัดแย้ง เสียงสั่นดังลอดออกจากริมฝีปาก น้องที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับเจ้า หญิงสาวเบิกตากว้าง หัวใจเธอเหมือนถูกฉีกเป็นชิ้น เสียงเจ้าอาวาสดังตามมา เลือดเนื้อของเจ้าพูดแล้ว เจ้าจะยังดื้อดึงต่อไปอีกหรือไม่ พระทั้งหมดโน้มตัวพร้อมกัน เสียงสวดเริ่มขึ้นอีกครั้งคราวนี้ดังยิ่งกว่าเดิม เหมือนพายุที่ถาโถมเข้ามาในหัวใจ หีบไม้ตรงกลางห้องสั่นสะเทือน ฝากระดานเปิดออกเองอย่างรุนแรง เอกสารและธนบัตรปลิวกระจายไปทั่ว ราวกับมีลมแรงพัดจากใต้พื้น หญิงสาวยกมือบังหน้า กระดาษหลายแผ่นปลิวมาติดตัวเธอ เธอมองเห็นชื่อผู้คนในหมู่บ้าน แต่บางแผ่นกลับเป็นชื่อที่เธอไม่คาดคิดจะเจอ ชื่อของพี่ชาย เซ็นอยู่บนสัญญาเหล่านั้นหลายครั้ง เหมือนเขาคือผู้ร่วมสร้างกำแพงแห่งความลับนี้ เธอทรุดลงกับพื้น เสียงร้องสะอื้นดังลอดออกมา ภาพตรงหน้ามืดมัวจากน้ำตา แต่เธอยังคงพยายามเงยหน้าขึ้นมอง เจ้าอาวาสก้าวเข้ามาใกล้ เงาของท่านทอดยาวปกคลุมร่างของเธอ น้ำเสียงราบเรียบแต่เย็นเยียบ เมื่อเจ้าเลือกเข้ามา เจ้าย่อมไม่มีสิทธิ์ออกไปเหมือนเดิม เสียงกุญแจดังขึ้นจากด้านหลัง บานประตูที่เปิดออกเมื่อครู่กำลังถูกปิดและล็อกอีกครั้งจากภายนอก หญิงสาวหอบหายใจแรง สายตาเธอเบิกกว้าง ร่างกายสั่นสะท้านไปทั้งตัว พี่ชายยืนนิ่ง แต่ในแววตาเขามีบางสิ่งที่ยังไม่อาจปกปิด ความเจ็บปวดความสับสนและความลับที่ใหญ่กว่าทุกสิ่ง เสียงสวดมนต์ดังต่อเนื่อง เหมือนจะไม่หยุดอีกเลย กำแพงห้องสั่นสะเทือน ฝุ่นร่วงหล่นลงมาเหมือนฝน หญิงสาวกดฝ่ามือลงบนพื้นหินเย็น หัวใจเธอเต็มไปด้วยคำถาม แต่คำตอบกำลังรออยู่ข้างหน้า และมันอาจโหดร้ายยิ่งกว่าที่เธอเคยจินตนาการ หญิงสาวพยายามลุกขึ้น ร่างกายสั่นแต่ดวงตายังไม่ยอมแพ้ เธอจ้องไปที่พี่ชาย แสงตะเกียงสะท้อนในดวงตาของเขา เต็มไปด้วยความลังเลและความเจ็บปวด เสียงสวดมนต์ยังดังไม่หยุด ถ้อยคำโบราณประหลาดราวกับไม่มีในคัมภีร์ใด ทุกพยางค์เหมือนโซ่ตรวนมัดหัวใจให้หนักขึ้น เจ้าอาวาสก้าวมาข้างหน้า ร่างสูงใหญ่ในจีวรสีหม่น เงาของท่านปกคลุมหญิงสาวจนทั่ว เจ้าต้องเลือก เสียงท่านชัดและเย็น จะยอมรับความลับนี้และอยู่ที่นี่ หรือจะสูญหายไปเหมือนคนอื่น หัวใจหญิงสาวสั่นไหว คำว่าสูญหายทำให้เธอนึกถึงเรื่องราวในหมู่บ้าน หลายคนที่หายตัวไปโดยไร้ร่องรอย ทุกคนล้วนเคยเข้ามาในเขตวัดแห่งนี้ เธอหันไปมองพี่ชาย เสียงสะอื้นดังขึ้นจากลำคอ พี่นี่คือสาเหตุที่พี่ไม่กลับบ้านใช่ไหม พี่ชายเม้มปากแน่น เขาก้าวมาหนึ่งก้าว มือสั่นเหมือนอยากเอื้อมมาจับแขนเธอ แต่ก็หยุดค้างกลางอากาศ น้ำตาเอ่อคลอในดวงตาเขา น้องบางอย่างเราไม่ควรท้าทาย หญิงสาวส่ายหน้าแรง ความกลัวในใจถูกแทนที่ด้วยความโกรธ เธอตะโกนก้องในห้องที่เต็มไปด้วยเงา ศรัทธาที่แท้จริงไม่ควรถูกสร้างจากความลับและเงินทอง เสียงสวดหยุดลงทันที ทุกสายตาหันมาจ้อง ความเงียบหนาหนักยิ่งกว่าตอนแรก เจ้าอาวาสหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะเย็นเยียบเหมือนลมพัดจากหลุมศพ เด็กน้อยเจ้าคิดว่าเสียงเล็กๆจะทำให้กำแพงนี้พังได้หรือ ทันใดนั้น หีบไม้ตรงกลางห้องปิดดังปัง ฝุ่นฟุ้งกระจายไปทั่ว กระดาษสัญญาที่ปลิวเกลื่อนลอยขึ้นสูง เหมือนถูกมือที่มองไม่เห็นควบคุม หญิงสาวยกแขนขึ้นบังหน้า ลมหายใจติดขัด แต่สายตายังจับจ้องพี่ชาย เธอเห็นประกายบางอย่างในแววตาเขา เหมือนเขากำลังจะทำสิ่งที่คาดไม่ถึง พี่ชายตะโกนลั่น เสียงดังกลบทุกสิ่ง พอได้แล้ว พระทั้งหมดชะงัก เสียงสวดขาดหายเป็นเส้นขาด เจ้าอาวาสหันมามองเขาช้าๆแววตาเปลี่ยนเป็นความโกรธจัด พี่ชายก้าวออกมายืนข้างน้องสาว มือเขาสั่นแต่มั่นคง ข้าทำผิดที่เลือกเชื่อเจ้า แต่วันนี้ข้าจะไม่ยอมให้เธอเป็นเหยื่ออีก เจ้าอาวาสก้าวเข้ามา บรรยากาศในห้องกดดันเหมือนอากาศจะระเบิด แสงไฟกระพริบแรงจนเงาทุกเงาสั่นไหว หญิงสาวยืนข้างพี่ชาย หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา แต่เธอรู้แล้วว่า สิ่งที่รออยู่ข้างหน้า คือความจริงที่เธอต้องเผชิญให้ได้ และเมื่อเสียงก้าวเท้าของเจ้าอาวาสดังใกล้เข้ามา ความจริงอันโหดร้ายที่สุด กำลังจะถูกเปิดเผย เจ้าอาวาสหยุดยืนตรงหน้า สายตาคมกริบจ้องลึกเหมือนแทงทะลุเข้าไปในวิญญาณ ความเงียบในห้องหนาหนักจนแทบจะทำให้หูดับ หญิงสาวหอบหายใจแรง หัวใจเต้นเหมือนกลองศึก เธอจับแขนพี่ชายแน่น สัมผัสได้ถึงแรงสั่นในร่างของเขา เจ้าอาวาสยกมือขึ้น พระรอบห้องทั้งหมดก้มศีรษะลงพร้อมกัน เสียงประสานดังออกมา แต่ไม่ใช่เสียงสวดมนต์ปกติ เป็นเสียงโบราณที่ก้องสะท้อนเหมือนคำสาป พื้นหินใต้เท้าสั่นสะเทือน รอยแตกเล็กๆกระจายไปทั่ว กลิ่นกำมะถันโชยออกมาจากรอยแยก ผสมกับกลิ่นธูปจนคลุ้งไปทั่วห้อง หญิงสาวกัดริมฝีปากจนเลือดซึม เธอกระซิบถามพี่ชายเบาๆนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พี่ชายหลับตาแน่น เสียงของเขาสั่นสะท้าน น้องวัดนี้ไม่ใช่เพียงที่บูชา มันคือที่กักขังบางสิ่งที่ไม่ควรถูกปล่อยออกมา ดวงตาหญิงสาวเบิกกว้าง ความกลัวแล่นไปทั่วร่าง แล้วทำไมต้องใช้สัญญาทำไมต้องหลอกทุกคน เจ้าอาวาสหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะก้องกังวานเหมือนมาจากใต้พื้น สัญญาเหล่านั้นคือเครื่องบูชา ศรัทธาที่แท้จริงต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยน ไม่เช่นนั้นมันจะตื่นขึ้นมา ทันใดนั้น รอยแตกบนพื้นขยายกว้าง เสียงกรีดร้องแผ่วๆดังขึ้นจากความมืดเบื้องล่าง เหมือนเสียงผู้คนนับร้อยที่ถูกกักขัง หญิงสาวกรีดร้องด้วยความตกใจ เธอพยายามถอยหนีแต่ประตูถูกปิดตาย ไฟในห้องสั่นแรง เงาของพระทั้งหมดเหมือนจะยืดยาวผิดธรรมชาติ พี่ชายดึงน้องสาวเข้ามาใกล้ น้ำตาเขาเอ่อคลอ ข้าถูกหลอกให้เซ็นชื่อในสัญญา ข้าเองก็เป็นหนึ่งในบ่วงนั้น แต่ถ้าเราสองคนร่วมกันอาจทำลายมันได้ เจ้าอาวาสชูมือขึ้นสูง เสียงตะโกนดังลั่นห้อง พระทั้งหมดก้มกราบลงกับพื้น รอยแตกสว่างด้วยแสงสีแดงเรืองรอง ความร้อนพวยพุ่งขึ้นมาจนผิวแสบ หญิงสาวกัดฟัน เธอหยิบกระดาษสัญญาที่ติดมืออยู่ออกมา ยกขึ้นสูงแล้วตะโกนก้อง นี่คือพันธะที่ท่านสร้างขึ้นด้วยความโลภ เธอฉีกกระดาษออกเป็นชิ้นเล็กๆ เสียงฉีกดังแหลมคมก้องไปทั่วห้อง ทันทีที่เศษกระดาษปลิวกระจาย เสียงกรีดร้องจากรอยแตกดังยิ่งกว่าเดิม ลมแรงหมุนวนไปทั่วห้องจนตะเกียงดับลงหมด ความมืดปกคลุม เหลือเพียงแสงแดงจากรอยแตกบนพื้น ที่ส่องให้เห็นเงาของเจ้าอาวาสสูงใหญ่เหมือนปีศาจ เจ้าอาวาสตะโกนลั่น เจ้าไม่รู้ว่าทำอะไรลงไป หญิงสาวยืนตัวสั่น แต่พี่ชายก้าวออกมาข้างหน้า เขากางแขนปกป้องน้อง น้ำเสียงสั่นแต่มั่นคง ถ้าศรัทธาที่แท้จริงคือการหลอกลวง ข้าจะเป็นคนแรกที่เผชิญหน้ากับมัน เสียงระเบิดดังสนั่น รอยแตกพุ่งแสงสว่างขึ้นจ้า แรงสั่นสะเทือนเขย่ากำแพงจนหินร่วงกระแทกพื้น หญิงสาวกรีดร้อง ทุกสิ่งรอบตัวสั่นสะท้าน และทันใดนั้น เสียงทั้งหมดดับลง ความเงียบเข้ามาแทนที่ เหมือนโลกหยุดหายใจ เธอลืมตาขึ้นช้าๆ สายตาพร่ามัว เห็นเพียงเงาของพี่ชายยืนอยู่กลางห้อง ร่างเขาถูกกลืนด้วยแสงสีแดง ก่อนจะหายวับไปต่อหน้า หญิงสาวทรุดลง มือสั่นจนควบคุมไม่ได้ เสียงสะอื้นดังสะท้อนท่ามกลางความเงียบ เจ้าอาวาสยืนนิ่ง ใบหน้าเต็มไปด้วยโกรธเกรี้ยวและตกใจ เขายอมแลกตัวเองแทนเจ้า หญิงสาวเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลนองแก้ม แต่ในสายตาเต็มไปด้วยไฟแห่งความดื้อรั้น ถ้าอย่างนั้นข้าจะเปิดเผยทุกสิ่งที่อยู่หลังกำแพงนี้ให้โลกได้เห็น เสียงเธอดังก้อง เหมือนคำประกาศท้าทายที่สั่นสะเทือนไปทั่วโถงศักดิ์สิทธิ์ และนั่นคือจุดเริ่มต้น ของการต่อสู้ระหว่างความศรัทธาที่ถูกบิดเบือน กับความจริงที่ไม่อาจปิดบังได้อีกต่อไป เจ้าอาวาสก้าวช้าช้า เสียงฝีเท้าดังก้องในห้องที่เงียบงัน แววตาเต็มไปด้วยความโกรธและหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน หญิงสาวยืนตัวสั่น แต่หัวใจกลับแข็งแรงกว่าครั้งใด เธอก้าวไปข้างหน้า แม้จะไร้พี่ชายคอยปกป้อง ข้าจะไม่ยอมให้ความลับนี้ถูกซ่อนอีกต่อไป เสียงเธอกังวานก้อง แสงจากรอยแตกค่อยๆจางลง เหมือนบางสิ่งถูกปิดผนึกด้วยการเสียสละครั้งสุดท้าย เจ้าอาวาสคำราม เสียงของท่านสั่นสะเทือนกำแพงเก่าแก่ เจ้าไม่รู้ว่าเจ้าได้ทำอะไรลงไป หญิงสาวจ้องตอบ น้ำตายังไหลอาบแก้ม แต่ดวงตากลับเปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น ข้ารู้เพียงอย่างเดียว ความจริงต้องไม่ถูกขังอยู่หลังศรัทธาที่บิดเบือน ทันใดนั้น เสียงระเบิดเบาๆดังขึ้นจากรอยแตก แสงแดงหายไปเหลือเพียงความมืดสงบ ความร้อนคลายลงเหลือเพียงลมเย็นพัดผ่านห้องโถง เจ้าอาวาสทรุดเข่าลง ใบหน้าเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง พระรูปอื่นๆหลบตา ไม่มีใครกล้าเอ่ยวาจาอีกต่อไป หญิงสาวหอบหายใจแรง ก้าวถอยออกจากห้องทีละก้าว มือกำเศษกระดาษสัญญาที่ฉีกไว้แน่น เหมือนเป็นหลักฐานสุดท้ายของทุกสิ่ง บานประตูไม้ค่อยๆเปิดออกเอง ลมกลางคืนพัดเข้ามา ท้องฟ้ามืดแต่มีแสงดาวส่องชัด เหมือนโลกภายนอกกำลังต้อนรับอิสรภาพ เธอหันกลับไปมองเป็นครั้งสุดท้าย วัดที่เงียบงันหลังความโกลาหล บรรยากาศศักดิ์สิทธิ์ที่เคยแฝงความลึกลับ ตอนนี้กลับเย็นชาและว่างเปล่า หญิงสาวหลั่งน้ำตา แต่หัวใจเต็มไปด้วยแรงสาบาน ข้าจะเล่าทุกสิ่งให้ผู้คนรู้ แม้จะต้องแลกด้วยชีวิต เสียงลมพัดต้นโพดังกรอบแกรบ เหมือนคำยืนยันจากธรรมชาติ ว่าความจริงที่ถูกซ่อนหลังกำแพงศักดิ์สิทธิ์ ในที่สุดก็ได้เริ่มเปิดเผยสู่โลกภายนอก และหญิงสาว จะเป็นเสียงของผู้ที่ถูกกดขี่ และเป็นประจักษ์พยานแห่งความจริงตลอดไป